สล็อตแรกที่หล่นลงไป K-Bank ครับตรงนี้ <laughs> สู้เขาครับวันธรรมดานะครับวันหยุดยาวครับอิจฉาคนได้หยุดครับ แต่ผมไม่ได้หยุดครับ วันไหนว่างค่อยมาครับตรงนี้น่าจะมีสองตี้นะครับตรง สลับสล็อต กับ K-Bank กับตรงนี้ครับ สล็อตสิบสี่กับสล็อตสามครับตรงนี้ เปกาโดมีคนลงไหมครับน่าจะมีมั้งครับ และตรงนี้ครับสำหรับ สล็อตสามน่าจะถึงโกดังตรงนี้ครับ แล้วเขาคลองโกดัง แต่สล็อตสิบเอ็ดครับน่าจะถอยมีสอง มีสามสล็อตครับตรงนี้สล็อตสิบสี่สล็อตสามแล้วก็สล็อตสิบเอ็ดครับ มีคนลงยัดกันไหมครับ เอลซาฮาแซนมาตินไม่มีครับมีแค่ บี ทู ซี ตรงนี้กับ K-pop หนึ่งเก้าหนึ่ง K-pop ตรงนี้ครับ ฟรีฟาร์มครับสล็อตสิบเจ็ดแซนมาตินอิ่มๆครับ และบ้านคนรวยก็มีหนึ่งสล็อตครับตรงนี้ ทางบานาน่าของเรา แต่ครับตรงนี้ครับน่าจะเดือดน่าดูครับแองโทนี่ครับตรงนี้นักเตะใหม่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ตรงนี้มีสล็อตเจ็ดสล็อตสิบครับแล้วก็สล็อตเก้าครับ และ บี ทู ซี เปิดน็อกอยู่ตรงไหนครับไม่ใช่ตรงนี้ครับน่าจะเป็นเปกาโดครับ สล็อตเก้าสล็อตเจ็ดครับสล็อตสิบครับตรงนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ครับ ตรงนี้เหรอ แล้วทำไมไม่ไปผมเลยครับท่านผู้ชม ตรงนี้ครับ บี ทู ซี ครับ เก็บหายไปสี่คนทันตาเห็นครับแล้วปั๊มน้ำมันตรงนี้ เอาแล้วครับตรงนี้ สล็อตสิบสามกับสล็อตสิบห้าครับตรงนี้แล้วสิบสองบอกผมพี่พี่ผมขอด้วยได้คนได้ป้าพี่ ผมกินเลี้ยงโต๊ะจีนเนี่ยพี่ คนหนึ่งครับ และทาง บี ทู ซี มาล็อกทางสล็อตสิบสามได้หนึ่งคนทางปั๊มน้ำมันตอนนี้ครับระเบิดภูเขาเผาปั๊มน้ำมันหรือเปล่าครับสล็อตสิบสอง แล้ว บี ทู ซี เดินมาสองคน เพื่อนกำลังตามมาครับวางแกเน่ป่อนเข้าไปลูกนี้น่าจะโดนโอที่ปาดออกมาก่อนครับแล้ว เสร็จสล็อตสิบสามไปหนึ่งคน สล็อตสิบสาม เก็บสล็อตสิบสองออกหนึ่งคนแล้วสล็อตสิบสามโดนน็อกอีกหนึ่งคนได้ชุบกันอีกหนึ่งคนในปั๊มน้ำมันตรงนี้ครับ แล้วเดินออกมาโดนเขายิงอีกครับสล็อตสิบสามเหลือหนึ่งคนที่เล่นได้แต่ชุบมาก็เลือดปิ่มๆครับสล็อตสิบสาม แต่สล็อตสิบสองบอกชุบเพื่อนก่อนครับตรงนี้แล้วให้เพื่อนหนึ่งคนเดินมาตรงนี้น่าจะเห็นแล้วครับ ที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ครับ แล้วน็อกสล็อตสิบสามไปหนึ่งคนแล้วเหลือคนสุดท้ายครับเขาน่าจะเห็นครับเขาวิวตรงนี้เขาเห็นแน่นอน แล้วแล้วแล้วยังไงครับ แล้วเรียบร้อยครับสล็อตสิบสามเก็บสล็อต เฮ้ยสล็อตสิบสองเก็บสล็อตสิบสามออกจากเกมไปเป็นที่เรียบร้อย สล็อตสิบสามออกไปเป็น ที่แรกเลยนะครับของวันของมิลามาวันนี้ครับ แล้วเราตัดไปที่ตรงไหนครับตรงแซนมาเอล เอลซาฮาตรงนี้ก็น่าจะแยกย้ายครับ มานหมอลำตรงนี้ก็น่าจะเลิกแล้วครับ เหลือสล็อตเจ็ดสล็อตเดียวครับตรงนี้ เอาเขาต่างคนต่างออกไปครับ ไอ คิว ก็ออกครับมูฟออกกันหมดครับไม่มีใครอยากปะทะครับ และหนึ่งคนในเปกาโดครับตรงนี้ คนเดียวชิวๆครับ ผมมาคนเดียวผมไม่เกี่ยวกับใครครับคนนี้เขาบอก สล็อตที่สี่ครับ เปกาโดเหงาๆครับวันนี้ไม่มี เอส พี ที มาลงครับปกติเขา เอส พี ที เขาชอบลงตรงนี้ครับ เอาละครับวงเฟสที่หนึ่งเริ่มมาแล้วนะครับ เฟสที่หนึ่งของเราบีบมาแล้วครับ ใช้กึ่งกึ่งกลางของวงเลยนะครับสำหรับเปกาโดนะครับ และตรงนี้ครับโมจิหรือเปล่าครับเจอกับ ทาง ไอ คิว ครับตรงนี้ เขาน่าจะได้ยินเสียงรถแล้วครับสำหรับ ไอ คิว เขาตะคุ่มตะคุ่มตะคุ่มมาตะคุ่มตะคุ่มมาจังหวะนี้เอ็มโฟสเปไปตกรถหรือไม่แต่โดนเพื่อนเขาซ้อนมาครับ แต่ไม่รู้ครับว่าเพื่อนเขาอยู่ตรงนี้ครับสำหรับ ไอ คิว โดนน็อก เฮลเฮลเฮลเรียกเพื่อนมาช่วยเร็วครับ ไอ คิว ครับสำหรับ ไอ คิว แต่ทางโมจิฉีกซ้ายออกมาจะเก็บ สำหรับ ไอ คิว คนนี้ออกจาก เกมไปหรือไม่เรียบร้อยครับ อย่างกับท่าเห็นครับตรงนี้ แล้วคนที่สองของ ไอ คิว เก็บมากครับบอกกับเพื่อนเอาไปเลยครับเพื่อนครับตรงนี้ครับไม่น่าจะรอดนะครับสำหรับ ไอ คิว ตรงนี้ครับ แล้วยังไงครับแล้วยังไง ผมไปวิ่งไป วิ่งไป เรียบร้อยครับโดน อูซี่ปาดไปครับสำหรับ ไอ คิว เหลือหนึ่งคนหรือเปล่าครับ เหลือทาง ต้น เจ อาร์ หรือเปล่าครับ ดูทรง คนนี้เขาหนังเหนียวครับคนนี้เขาเหลือสองคนครับเหลือฟูเกิลกับ ต้น เจ อาร์ ครับ เขายังฟาร์มอยู่นอก blue zone อยู่เลยนะครับแต่วงดีดไปที่ไกลกึ่งกลางของ กึ่งจุดศูนย์กลางเป็นที่ภาวกิจครับ ยังไม่มีใครไปจับจับจองนะครับแต่แซนมาตินมีหนึ่งตี้ครับ มอนเตโรวามีหนึ่งตี้ครับ และเอปูโซก็ยังอยู่ได้นิดนึงของครึ่งเมืองครับ ลอนเลโอเนสก็เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วครับทาง ดี บี กับ ไอ คิว อีกหนึ่งตี้ครับ สำหรับ K-Bank ครับนู่นครับเขาฟาร์มเขาน่าจะกะเอารวยครับตรงนี้ครับ ทาง เจเจนกสั่งลุยตรงนี้ครับเขาน่าจะฟาร์มกะเอารวยแล้วครับดูทรงอะ แต่เฟสแรกครับพี่เขาบอกผมฟาร์มได้อยู่ครับพี่วงไม่เจ็บมากครับพี่เขาบอก แต่ K-Bank บอกผมไม่ไปผมไม่ไปกับพี่ผมไปก่อนนะจ๊ะ แบงค์ไปนะครับเขา กำลัง นำทัพเข้าวงไปครับ แต่ตรงไหนจะมีการปะทะครับ สำหรับสล็อตสี่เหลือหนึ่งคนครับที่อยู่ตรงเปกเอเปกาโดตรงนี้ครับ น่าเขาจะไปมุ่งขึ้นเขาแล้วครับเนี่ยดูทรงแล้วเขาเหลือหนึ่งคนสุดท้ายของสล็อตสี่ แต่อยู่ได้ครับนี่ครับ ยังอยู่ได้ครับ แต่ทางบานาน่าน่าจะขึ้นมาที่เขาแซนมาตินหรือไม่แต่เขาไม่ขึ้นครับเขาผ่ากลางเมืองครับ แต่เขาจอดแวะเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งครับตรงนี้ เขาบอกเขาไม่ไปครับ และทาง ดี บี โดนน็อกจาก ที่ตรงไหนครับจากตรงนี้ครับ ที่หลังลอสเลโอเนสลงมาตรงนี้ครับ ทาง ดี บี ของเราวันนี้ แล้วโดนเก็บออกไปหนึ่งคนครับทาง ไอ จี แลมโบโดนน็อกดาวน์จากสล็อตสิบเอ็ด ของ บี ดี นั่นเองครับมาดิไปน็อกทางบัน แล้วเก็บมาจากเกมไปเลยครับ และตรงนี้ครับเพื่อนมาช่วยแล้วครับ ดี บี และน็อกตรงนี้สองคนครับสำหรับสล็อตสิบสี่กับสล็อตสิบเอ็ด และโดเนทไปจังหวะนี้ และโดนโดเนทซ้ำออกจากเกมไปหนึ่งคนครับ และเขาก็คนนี้ครับเขาฟอร์มแรงจริงครับเมื่อวานนี้เขา ยู เอ็ม พี เก็บสามครับที่เปกาโด และน็อกสองแล้วคนสุดท้ายของสล็อตสิบสี่ครับ แล้วยังไงครับแล้วเรียบร้อยครับโดนสล็อตสิบเอ็ดเก็บหมดตี้ออกจากเกมไปครับ ตรงนี้ชิวๆครับทางหนึ่งเคหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งเคป๊อปครับ ตรงไหนครับอ๋อตรงนี้ครับเขาแซนมาตินตรงนี้นี่เองของ airdrop ของเรามี เอ็ม เค สี่กับสามบอกสามครับ เอาละครับตรงอีตึกอีตรงนี้ ตึกแดงของเรา แล้วเขาจุบกันเอ้าแล้วเขายิงหมดตี้เลยเหรอครับ อ๋อยังครับตลาดสิบหกบอกผมอยู่นี่ครับพี่ชาย ผมเหลือคนเดียวครับพี่ชาย ทางร้อยสิบหกสล็อตสิบเจ็ดครับตรงนี้ บี ทู ซี กับบานาน่าครับ บานาน่าวันหรือเปล่าครับตรงนี้ วันเห็นบอกบานาน่าทูเขา ยกเลิกสล็อตครับวันนี้ และจะมีประเด็นกันตรงตรงไหนตรงนี้อ่ะตรงนี้เขาเก็บ airdrop ครับ บี ทู ซี เขาได้อะไรมาครับ อ๋อมีอัก คูณสี่ หมวกสามกว่าสามแต่หมวกสามหายเขาน่าจะเก็บหมวกสามมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ครับ บี ทู ซี ตรงนี้ขึ้นมาค่อนเขาครับกักบนเขาครับ นี่ครับสองคนของ ไอ คิว ทำไดโนเสาร์ครับเหลือสองคนครับคู่หูดูโอครับตรงนี้ ต้น เจ อาร์ กับ Google ของเรานี่เองครับ แล้วมาดูตรงนี้ครับชอบสีนี่ครับ ครับ สารครับนอนนาหรือเปล่าครับตรงนี้ครับนอนนาผมไม่แน่ใจนะ ที่บ้านคนรวยตรงนี้ครับ โอ้มาสองครับ สล็อตห้าแต่เพื่อนบอกน่าจะถอยครับ position ไม่ได้เปรียบกับถอยดีกว่าครับเพื่อนไปเอาวงดีกว่าเพื่อนบอก ถอยลงมาจากตรงนี้ครับบ้านคนรวย แต่อยากเป็นเศรษฐีชั้นละสี่ชั้นละสี่ครับตรงนี้ ถอยเป็นที่เรียบร้อยครับสล็อตห้าแต่ตรงนี้ข้างหลังครับ น็อกดาวน์หรือน็อก นิดเดียวครับโอ้โหเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับทั้งสองคนเลยครับสำหรับ บี บี อีสานครับ ซิกวันนายซิกวันนายครับอีกคนนึงครับแต่ชอบสี่ก็โดนสวนกลับไปครับแต่ซิกวันนายจะรอดหรือไม่หลังต้นไม้แต่ซิกวันนายโดนน็อกดาวน์ไปที่เรียบร้อยครับ แล้วโดนเก็บออกจากเกมทันตาเห็นครับ แล้ววงเฟสที่สามเข้าเฟสที่สี่เดินแล้วนะครับ เดินเดินยังไม่เดินครับ เดินหรือไม่ครับ แล้ววงมาที่เปกาโดครับ ถึงกลางนิดนึงครับเปกาโดตรงนี้ แต่ตรงนี้เขาก็น่าจะมุฟเข้าวงแล้วครับแต่ตอนที่ห้าเขาน่าจะถอยกันนะครับ แต่ตอนที่สิบบอกผมกันไม่ปล่อยนะพี่ชายเขาบอก แต่มาโดนตรงนี้ครับ รอย่อของเราโมมาที่เปกาโดตรงนี้ครับ ยังไม่มีใครนะครับสำหรับเปกาโดครับเราคงพื้นที่จับจอง จองพื้นที่ได้ใช้สอยตามสบายครับตรงนี้สำหรับเปกาโดแต่มีข้างบนครับสล็อตที่แปด อยู่บนเนินเขาตรงนี้ครับ จะมีเดือดแน่นอนครับ ตรงนี้เปกาโดเขาอยู่คนอยู่ทีมเดียวครับตรงนี้ หา position เล่นได้ตามใจชอบครับเปกาโด สำหรับตัวเจ็ด และตรงนี้ครับจะมีประเด็นกันหรือไม่ครับสามแยกตรงนี้ครับ สามแยกสุมาเซล่าตรงนี้ครับ แต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรครับ ครับมีแน่นอนครับสล็อตสิบเจ็ดสล็อตเก้าครับ แล้วสล็อตเก้า น็อกดาวน์สล็อตสิบเจ็ดได้หนึ่งคนครับ แล้วโดนเนตมารุ่นนี้ออกจากเกมเลยครับ สำหรับสล็อตสิบเจ็ด เหลือสามคนครับแล้วสล็อตเก้าเขาเดินอ้อมมาแต่โดนทางสล็อตสิบแปดแจมมาครับสำหรับ Google ครับ เขาอยู่บนเขาครับเขานอนอิ่มอยู่ครับตรงนั้นครับ และสล็อตสิบเจ็ดกับสล็อตเก้าแต่โดนเนตจังหวะนี้น่าจะน็อกสองแต่หยุดโดน ยู เอ็ม พี ด้วยครับหนึ่งคนครับเหลือหนึ่งคนครับสำหรับสล็อตสิบเจ็ด สล็อตเก้าว่าไงครับ จะจะปิดหรือไม่จะปิดเลยหรือไม่เรียบร้อยครับ สล็อตสิบเจ็ด ออกจากเกมไปเป็นที่เรียบร้อยครับ และสล็อตเก้าเขาชุบเพื่อนกันมาติดแล้วนะครับ แต่สองคนนอนบนเขาน่าจะ นอนรอแล้วครับตรงนี้ สำหรับต้น เจ อาร์ กับ Google ครับ เคาะป้องแป้งป้องแป้งครับตรงนี้ต้น เจ อาร์ แล้ววงไปที่เปกาโดครับน่าจะเต็มอิ่มแล้วครับตรงนี้สำหรับเปกาโด มีสล็อตเจ็ด ที่เป็นเจ้าเมืองอยู่แล้วครับ เลือก position เล่นได้ตามใจชอบฉันนะครับตรงนี้ตามใจฉันชอบครับ แล้ว Google ไปน็อก ทางสล็อตเก้าอีกแล้วครับ แต่วงก็จะมาแล้วครับอีกสามสิบวิครับเฟส เฟสที่ห้ากำลังจะมาครับ แล้วหนึ่งทีมของรอยัล น่าจะ ดี บี ครับตรงนี้ เข้ามาทางตึก L และสล็อตสิบเข้ามาทางสนามมวยครับมาแล้วเปกาโดครับพื้นที่ที่อยู่ได้ อีกหนึ่งเฟสสองเฟสเลยแหละครับ และทางฝั่งโน้นยิงกันที่ไหนครับอ๋อตรงนี้ครับ โอ้โดนน็อกสองเลยนะครับน่าจะล่วงรถแล้วครับตรงนี้ ทาง บี ทู ซี โดนสล็อตหกยิงล่วงรถไปสองคนครับ และ ดี บี เปิด ดี เอ็ม จี ในเปกาโดหรือไม่ครับตรงนี้ น่าจะ ในเปกาโดครับเปกาโดตรงนี้ครับ มีเข้ามาเยอะแล้วครับสล็อตเจ็ดอยู่ตั้งแต่เข้าเมืองมาครับ สล็อตสามนำทีมโดย เคแบงค์ ครับมาที่ตึกใจเย็น แต่รู้หรือไม่ครับว่าเขามีเจ้าของพื้นที่อยู่แล้วครับ สำหรับ ตึกใจเย็นตรงนี้มีหนึ่งคนที่อยู่บนดาดฟ้านะครับสำหรับรอย่อตรงนี้ และสล็อตสิบห้าก็เข้ามาในเปกาโดเป็นที่เรียบร้อย แต่บนเขาก็ยังอยู่ได้นะครับข้างบนแต่วงดีดกักบนเขาครับ กักไปสนามมวย บนเขากับสนามมวยครับ แล้วน่าจะยิ้มหวานครับสำหรับต้น เจ อาร์ กับ Google ตรงนี้แล้วชะอมโดนเนตน็อกไปน็อกดาวไปครับ จบน็อกดาวน์ครับตรงนี้ครับเคแบงค์ของตึกใจเย็น เขาไม่รู้หรือไม่ครับว่าเขามีคนอยู่ข้างบนหนึ่งคนครับ แต่ผมน่าจะไม่มีใครไปชุบนะครับแต่ถ้าเพื่อนรักก็น่าจะชุบกันได้ครับตรงนี้ แล้วสล็อตแปดวงเขาจะไปเข้าที่ไหนครับสล็อตเอ็ดก็เคลื่อนที่ไปหาวงแล้วครับ และสเปซโมกตัวนี้เขาจะข้ามมาชุบชะอมได้หรือไม่ครับสำหรับสล็อตที่เจ็ดนะครับ แล้วตรงนู้นครับสล็อตสิบเอ็ดคลิมเข้าที่สล็อตสิบห้าที่เหลือหนึ่งคนหรือไม่ครับ แต่ยังอยู่ในวงนิดนึงครับตรงนี้ครับ เอาจะเอาเพื่อนบอกผมรักพี่ครับพี่ต้องขึ้นมาหาผมครับจะชุบกันขึ้นมาครับสำหรับจะอมกับตรงนี้ครับ และสล็อตสิบห้าโดนสล็อตสิบเอ็ดเคมออกจากเกมไปเป็นที่เรียบร้อยครับหนึ่งคน อืมครับสล็อตสิบนี่สนามมวยได้อยู่ ได้ยิงรอบทิศแล้วครับ เราข้างบนเขานี่ครับ สล็อตเก้าก็ สบายครับตรงนี้ ไม่มีใครยุ่งกับเขา ตรงนี้ครับโอ้โหสล็อตแปดลงมาตรงนี้โดนยิงทุกทิศทุกทางครับ แล้วก็ มาตรงนี้สล็อตแปดเก็บไปหนึ่งคน และสล็อตแปดคนสุดท้ายหรือไม่ สล็อตแปดเหลือสองคนเหลือหนึ่งคนครับจุมบูโซนและสล็อตแปดออกก่อน และเคแบงค์โดนน็อกจากหนึ่งเก้าหนึ่งครับ และตรงนี้สล็อตหก เคแบงค์ออกโดนเก็บออกจากเกมไปเลยไปที่เรียบร้อยครับแล้วเจ้าโอมโดนน็อกครับ และลอยย่ออยู่บนตึกใจเย็นน่าจะน็อกบูโซนเลยครับเจ้าโอมโดนเก็บออกจากเกมไป อืมแล้ววงตรงนี้ครับ ที่บนเขาของอ้าวและโดนเข้าข้างหลังครับสำหรับ ไอ คิว ครับหำไดโนเสาร์ครับ ต้น เจ อาร์ กับ Google โดนสล็อตที่เก้าเขามาเก็บด้านหลังครับตัวเองนอนยิงฟรีครับตรงนี้ แต่ไม่รู้ว่าไผเงียบมาข้างหลังครับ สล็อตที่เก้ายิงยิงในเมืองฟรีนะครับดูทรงนะครับ แต่สล็อตสิบก็ยังเล่นได้นิดนึงครับขยับนิดนึงก็สามารถเข้าวงได้ครับ สล็อตกับรถจังหวะนี้ และล่วงรถสองครับ ทาง ดี บี ครับรถระเบิดล่วงรถลงไปสองครับเหลือหนึ่งคนครับสำหรับสล็อตสิบเอ็ด สล็อตเจ็ดเหลือสองคนครับฝั่งโน้นครับ สองสาวสองหนึ่งสาวกับหนึ่งชายครับตรงโน้น สล็อตเก้าเหลือสี่คนอยู่บนเขาครับ แบบ นอนมาครับสล็อตที่เก้า สล็อตตรงนี้ครับสล็อตสิบกับสล็อตสิบเอ็ดสล็อตสิบเอ็ดเหลือหนึ่งคนครับสำหรับ ดี บี แล้ววง blue zone เริ่มบีบตูดเข้ามาสล็อตที่เจ็ดก็วิ่งข้ามมาครับฝั่งนู้น โดนสล็อตที่เก้า ยิงและสล็อต และ ดี บี ก็ออกจากเกมไป สล็อตที่เก้านี่ยิงฟรีอีสปอร์ตครับ แต่วงเฟสที่หกนั้นดีดลงไปข้างล่างหาสล็อตที่เจ็ดครับ ห้องน้ำตรงนี้นี่เองครับแต่ใกล้ๆมีสล็อตที่หกอยู่ครับ แต่ในตัวบ้านนี้มีสล็อตที่สิบอยู่ครับไอ้สำหรับแองโทนี่ครับตรงนี้ครับ ไม่มีทีมต้องหาทีมมาครับ หาทีมไม่ได้ก็หาในกลุ่มไลน์ครับบางคนเขาก็ไม่มีตี้เหมือนกันครับแล้วรวมๆกันมัดจุ่มกันมาครับ เอาละครับตรงนี้สล็อตเจ็ดก็อยู่ในวงครับชิวๆครับ นอนรอครับนอนมาครับตรงนี้ แต่ที่ไหนได้ครับสล็อตหกบอกผมอยู่นี่พี่ชาย งูทะเลพี่ชายเขาบอก ยังไงครับ เฟสที่เจ็ดเข้าสู่เฟสที่แปดอีกสิบวิครับ สล็อตที่เก้าก็น่าจะลงจากเขานะครับตรงนี้ และเฟสที่เจ็ดเข้าสู่เฟสที่แปดวงเดินแล้วครับ สล็อตที่สิบเดินออกมาครับเขาน่า จะโดนกดจากสล็อตเจ็ด แล้วทางสล็อตหกยิงสล็อต อ่าสล็อตเจ็ดครับทางสล็อตเจ็ดหนึ่งคนแล้วโดน trade หนึ่งคนแล้วเหลือ one on one ตรงนี้ครับสล็อตสิบกับสล็อตเจ็ด แล้วยังไง แล้วสล็อตสิบเก็บสล็อตเจ็ดออกจากเกมไปครับแล้วเหลือสามทีมตรงนี้ครับหกผู้รอดชีวิตครับ สล็อตเก้าเหลือสามคนครับ เฮ้ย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  สล็อตเก้าเหลือสามคนสล็อตหกหนึ่งคนสล็อตสล็อตสิบกับแองโทนี่หนึ่งคนครับ และสล็อตหกเดินมาไม่ดูอะไรครับและเรียบร้อยครับ เขาไม่รู้ว่ามีคนอยู่ตรงนี้ครับเหลือสองทีมครับ สามสองครับตรงนี้ นะครับใครจะได้กินไก่ในมิลาม่าไปครับเกมนี้ แองโทนี่แองโทนี่มัสฟิยาหรือเปล่าครับเนี่ย และแองโทนี่โดนสล็อตที่เก้าน็อกดาวไปครับเหลือหนึ่งคนครับไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดครับสล็อตที่เก้า และโดนไฟเผาครับและโดน blue zone ด้วยครับแล้วก็เรียบร้อยครับสล็อตที่เก้า กินไก่ในมิลาม่าของเราในวันนี้ครับ สำหรับตีนไก่ สิบสองคิว